ดีอะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮา จะเป็นยังไงถ้าหมากับลูกพี่ไปเข้าแข่งขันเกมทำอาหารที่เราจะต้องทำอาหารกันแบบไฟลุกใช่แล้วเราต้องทำอาหารกันแบบแข่งกับเวลาในเวลาที่เร่งรีบสุดๆเฮ้ย husky อย่างเราเป็นหมาที่ว่องไวอยู่แล้วเชื่อมันได้เลยฮะเราสามารถทำอาหารหลายอย่างภายในหนึ่งวินาทีเฮ้อร้านอาหารของเราจะออกมาเป็นยังไงแล้วครัวไฟไหม้มันจะไฟไหม้ไฟลุกแบบจริงๆหรือเปล่าไปดูกันเลยโอ้ยพี่หลอก
เฮ้ยลูกกระจอก husky ไปดูการแต่งตัวของเราใส่หมวกมาแบบนี้
ใช่แล้วเรามาเป็นกุ๊กเปิดร้านอาหารกันอีกแล้ว
แน่นอนเราคงไม่มากวาดถนนกันหรอกวันนี้แหม
เฮ้ยแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วพี่หรอก
ยังไงสิ
วันนี้เราต้องมาเปิดร้านอาหารแข่งกับเวลาพูดเลยว่าครัวไฟลุกแน่นอน
มือจะต้องเป็นลาวิงชัวร์
เราจะต้องทำอาหารในเวลาจำกัดแบบจำกัดมาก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 ตากผ้าผ้ายังไม่แห้งอ่ะพี่เหรอ
จัดไป husky
Let's go นี่เลยตามสายไป
เขาว่ากันว่าลูกค้ากลุ่มแรกของเรามาจากขั้วโลกใต้เลย husky
เขาเป็นประวานเหรอพี่เหรอ
ป่าวานบ้าใจดอกพันเกวียนไว้
ไหนพี่เราพามาไปหน่อย
ได้เลยจัดไปลุยไปซื้อตั๋วเครื่องบินก่อน
Let's go นี่เลยวันนี้เราจะไปขายไอติมกันว้าวทุกคนดูร้านไอติมเราอยู่กลางทะเล normal แล้วกัน
<laughs> มามาถึงเอา normal ก่อน husky อย่าอย่าเพิ่งมั่น
ว้าวนี่ไงเรามาขายร้านไอติมเรามาเปิดร้านไอติมที่หมู่บ้านเพนกวิน
เอ้ยโอ้โหแล้วทำไมทำไมพื้นมันลื่นอย่างนี้วะ husky
ก็มันเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งบ้านพี่ล็อกฟืนเหรอ อ๋อโนมันกำลังจะเริ่มแล้วลูกกูพี่เขาต้องการกินไอติมสตรอเบอรี่
งั้นเดี๋ยวฉันเอาสตรอเบอรี่ไปสับว่า <laughs> husky ดูสตรอเบอรี่ที่นี่ดิลูกเท่าหน้าลูกเท่าหัวแล้วเลยเนี่ย
ลูกพี่เร็วเข้ามาตักไอติมเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยการใช้มีดมันจะต้องใช้ศิลปะในการบรรจงลงมีดให้เป็นแบบจึ๊กกึกจึ๊ก
ลูกพี่หันไม่โดน
ได้ละ husky นี่สตรอเบอรี่ชิพเอาไปใส่กับไอศติมกลายเป็นไอศติมสตรอเบอรี่เชอร์เบต
เฮ้ยเร็วไปเร็วไม่นาทีครึ่งเท่านั้น
นี่ไงเสร็จแล้ว husky ว้าวเรียบร้อยออเดอร์แรกสำเร็จ
ออเดอร์สองหน้าตาเหมือนเดิมเดียเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ husky ไอ้ตรงนี้มันโต๊ะท็อปทำครัวแล้วแกไปเดินเหยียบย่ำเป็นสนามเด็กเล่นและไอ้ปากก็
เอ้ยไม่เป็นไรเพนกวินมันไม่ถือหรอกพี่เราขึ้นโต๊ะได้
<laughs> อร่อยถูกใจอนามัยติดลบบอกเลย
ว้าวอันนี้เป็นไอติมรวมรสพี่เหรอ
เอ้ยนี่มันรสนี้คุ้นๆนะ husky เหมือนฉันเคยเห็นในตู้เย็น
ไอศติมวอลไงพี่เหรอ
นี่เลยมีวานิลาสตรอเบอรี่และช็อกโกแลตนี่
เอาช็อกโกแลตมาเร็วเข้าบอยเบ้เอาไปเสิร์ฟเร็วเข้าเบ้บอย
ทำไมแกไม่ไปเสิร์ฟบ้างวะ husky
หมาเป็นหัวหน้าพ่อครัวพี่ร็อคเป็นบอยเบ้
หมาอย่างแกได้จะเป็นหัวหน้าพ่อครัว
ลูกกูไปแล้วก็อีกยี่สิบห้าวิเอาแล้วนั่นใครเข้ามาในร้านของเรา
อ่ะมีเพื่อนเข้ามาด้วยเหรอเนี่ย
เรามีพนักงานมาเพิ่มหนึ่งหน่วยแต่ทำไมตัวเขาเป็นงั้น
อย่าเพิ่งไปสนใจเขาฉันขอสับช็อกโกแลตก่อนเร็วเข้าอีกเก้าวิออเดอร์สุดท้ายแล้วเร็วเข้า
นี่เลยไอติมวานิลาเอาไปเสิร์ฟเร็วเข้า
โหน เจ
เจ๊ทันการพอดีเลยพี่เหรอ
เรียบร้อยฮัสกี้
เก็บติ๊บแป๊บ
เก็บทิปก่อนเก็บทิปโอ้โหนกเพนกวินทิปเยอะซะด้วย
ว้าวเตรียมเว็บต่อไปเลยพี่เหรอนี่เลยหมาสับบนโต๊ะมันงี้แหละ
เฮ้ยแล้วเพื่อน <laughs> เพื่อนก็มาทำอะไรเดินเล่นนะ
นี่เราเข้าเพื่อนเอาไปเสิร์ฟเร็ว
ออเดอร์ต่อไปนั่นก็คือ
เอาเพื่อนออกไปแล้วพี่เหรอ
<laughs> เพื่อนขี้เกียจเล่นเฉยอืมสตรอเบอรี่สับเสร็จแล้วนี่ไงเอามาใส่ไอติมที่เพื่อนเตรียมไว้แล้วก็มาใส่จาน
นี่ไงมาเอาจานมาให้แล้ว
ไอ้ก็หยิบผิดหยิบถูกฉันเนี่ย
พี่ทำอะไร
นี่ไงได้แล้วไอติมสตรอเบอรี่เซเลบรต
พี่หมาเสิร์ฟสตรอเบอรี่เปล่าได้ไหม
ลองดูดิ โอ้ไม่ได้ฮัสกี้ออเดอร์มันผิดเร็วเข้า
นี่ไงเอาสตรอเบอรี่ไปได้แล้วพี่เหรอ
เร็วเข้าเย้
แถมอีกสักเมนูแล้วกันเราจะทำทันไหมสิบเอ็ดวิพี่เหรอ
ไม่น่าทันนะฮัสกี้
เฮ้ยเราไม่ต้องเชื่อมั่นในความไวของฮัสกี้
สอง
ให้จ้ะ
หนึ่งอ่ะเจ๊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 ทันด้วย
สุดยอดไปเลยคู่เหา
เราสามารถอัปเกรดนี่ฮัสกี้เขียงอัปเกรดเขียงมันให้ได้สับเร็วๆนี่ไงแกดูความเร็วในการสับนะคราวนี้ ต่อไปก็สับช็อกโกแลตสับเสร็จแล้วก็จิ้มจุ่มลงไปในไอติมเรียบร้อยออเดอร์เสร็จสิ้นแล้วฮัสกี้ที่เหลือก็เป็นโบนัสของเรา
วู้ฮู
โอ้โหอย่างนี้ต้อง
้ ตื้อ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 แค่นี้เอง
ถือตึ๊ด
easy เบนจะไฟลุกเลยพี่เหรอ
หน่อยได้ปากดี
ว้าวเวลาคราวนี้เป็นร้านอะไรร้านซูชินี่นะ
นี่เราได้รับการอัญเชิญตัวมาที่ประเทศญี่ปุ่นจังหวัดอายิโนโมโตะฮัสเก้
นี่เลยเมื่อกี้ easy เกินไปเราท้าทายเป็น hard ดีกว่าพี่เหรอ
หายคนนิชิวะอาริกาโตะโกไซมาชิตะไหนดูดิวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างฮัสเก้
ปลาทูน่าไอ้ปลาแซลมอนแตงกวาป่าตาแม่แล้วก็ข้าวพี่เหรอ
สีขนาดนั้นปลาทูน่ายังไงวะโอ้ฮัสกี้ออเดอร์มาแล้วเร็วเข้า
นี่เลยเดี๋ยวหมาหั่นผักให้ชุบชอบชุบชอบ
งั้นเดี๋ยวฉันหั่นปลาแซลมอนเองนี่เจ๊เกิ๊กดู skill การใช้มีดซะก่อนประณีตชัด
ว้าวหมาต้องเอาข้าวไปผัดพี่ลองดู
แล้วเข้าฮัสกี้แล้วใครเตรียมจานยังวะเนี่ย
ยังไม่เตรียมเลย
เอาฉันเตรียมจานให้อ่ะ
เอ๊บลูกพี่ข้าวข้าวหล่น
ข้าวมาโปะตรงนี้ดิในจานเนี่ยไอ้ฮัสกี้เออสุดท้ายก็ตามด้วยนี่เลยแตงกวาเสร็จแล้วหนึ่งออเดอร์ไปไปเสิร์ฟเลยหายโตโซ
ว้าวลูกกูพี่เราเพิ่งกินได้แค่หนึ่งเมนูหนึ่งออเดอร์เองนะ
ต่อไปเป็นเออนิกิริซูชิสามสีฮัสกี้
นี่แล้วปลาไปจัด
แล้วก็เอาแตงกวาไปผสมรวมกับปลาอ้าวทำไมมันไม่ตรงปก
เอ้ยไม่เป็นไรคุณลูกค้ากินกินไปเถอะ
เออกินกินเถอะได้อย่าบ่นเลยนี่โอมากาเสะ
มันมันก็ปลาเหมือนกันแหละลูกค้ากินไปเถอะนะ
ใช่นี่ฉันจะ unlock เตานี่ husky เรามีเตาเพิ่มแล้วเตาผัดข้าวโอ้โห husky เหลือเวลาแค่สามสิบวิผัดเร็วๆผัดเร็ว
ลูกพี่เอาข้าวมาเติมแล้วข้าว
ๆอืมยกมาทั้งกระทะเลยเอากระทะมาทำอะไรรู้ไหม
ไว้ฟาดหน้าพี่เลย
เอาไปเสิร์ฟแล้วเอาไปเสิร์ฟหอยจะเปิดใจ
เจ
เก็บทิปก่อนเก็บทิปเก็บทิปต่อไปเป็นข้าวห่อสลายไส้แซลมอน
นี่เลยหมาหั่นปลาแล้วพี่เราเอาข้าวไปจัดการเร็วข้าว
ได้เลยครับเชฟข้าวเสร็จแล้วเชฟ
ที่ดับเพลิงพร้อมแล้ว
นี่ได้แล้วเอาไปเสิร์ฟเร็วข้าว
ชี้ที่หน้าพี่
มาฉีดหน้าจะทำไมฮัสเกะ
ก็ก็เห็นพี่ล็อกรีบหน้าไหม้ไฟติดคิ้วหมาก็เลยต้องแบบว่าช่วยดับเพลิงลูกพี่ทำไมลูกค้าไฟลุกงั้น
<laughs> ลูกค้ากระเพาะมีแก๊สเยอะหรือเปล่าวะ
หรืออาหารที่เราเสิร์ฟมันร้อนแรงเกินไป
น่าจะใช่นะฮัสกี้
ลูกพี่หมาจะไปดับเพลิงให้ลูกค้าเดี๋ยวนี้
<laughs> มันจะถึงเหรอวะ
คุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมดับเพลิงให้เอง
ไอ้ฮัสกี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขาอาจจะชอบแบบนั้นก็ได้
เขาชอบร้อนแรงงั้นเหรอ
ออเดอร์ต่อไปอะไรโอ้โหข้าวหน้าแตงกวาล้วนอืมใครจะสั่งวะเนี่ยเมนูแบบนี้โอ้โนอาจจะไม่ทันฮัสกี้มันจะไม่ทันแล้วเร็วเข้า
เฮ้ยหมาเองพี่ มาเดินติดตัว
no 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 ฮัสกี้เร็วฮัสกี้เร็วเข้า
ลูกพี่ไม่จานแล้ว
ไม่เป็นไรฮัสกี้อย่างดี นี่เขียงอันนี้อัปเกรดมาแล้วสับไวปานใจนึก
อันนี้ยังอืดเป็นเต่าอยู่เลยพี่
วางจานมาวางจานตรงนี้นะ
วางที่หน้าพี่
ไอ้บักก็
เอาไปเสิร์ฟเร็วเข้าบ่อยเบ
ซูชิไปตรงปกมาแล้วครับหายโดโซอาริกาโตไซมัส
เฮ้ยจ้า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  มาหยิบดับเพลิงมาอีกแล้วพี่
หยิบไปทำเพื่อนี่อันนี้ตรงปกเป็นอันเดียวที่ตรงปกเอาไปเลย หายอาริกาโตไซมัสว่าพอเสิร์ฟแล้วก็ไม่ตรงปกอยู่ดีเออฮัสกี้ซูชิเรามันไปกองรวมกันตรงนั้นนะแกเห็นเปล่าวะ
นั่นเสียทำไมมาอยู่ตรงนี้
มันขายไม่ออกอะฮัสกี้อืมเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเฮ้ยโดโซ หายจะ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 ตา
เจโอสิบเจ็ดวิสุดท้ายทำไม่ทันแน่นอนเก็บติ๊บละกัน
เรียบร้อยยังวะเจเรียบร้อยฮัสกี้ว้าวไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรเราก็ผ่านไปได้
Easy
จริงเหรอวะ
ว้าวพี่เราคราวนี้เรามาทำอาหารกันบนเรือโจรสลัด
นี่เราอยู่กันที่ทะเลคาริเบียน
เอาอะไรดีอะพี่เหรอ
เฮ้ยฮัสกี้ฝีมืออย่างเรามันต้องนี่เลยอินสเลน
เอางั้นเลยเหรอพี่เหรอ
ลองดูดิฮัสกี้
เราทำอาหารให้โจรสลัดผักกินนะพี่ล็อกถ้ามันช้าไม่ทันใจเขาจะสวบเราไหม
ก็แค่โดนถีบลงเรือจะไปกลัวอะไรฮัสกี้
มันมีซิงค์ล้างมาเพิ่มด้วยพี่ล็อกมันต้องล้างหน้าพี่ล็อกพี่ล็อกหน้าเหม็น
เอ้ยเขาเอาไว้ล้างนี่หรือเปล่านี่ไงล้างมันฝรั่งว้ยบ้า
คือเออมีสไปเดอร์แมนมากินข้าวเราด้วยพี่ล็อก
เออมาตั้งแต่แบบที่แล้วแล้วไปทุกที่เลยคนนี้โอ้ยก่อนอื่นเอาอะไรเนี่ย
เบอร์เกอร์ปลาว้าวพี่ล็อกมาสับปลาก่อนแล้ว
ว้าวนี่ไงเบอร์เกอร์โอ้โนมันต้องเอาขนมปังไปผัดด้วยฮัสกี้เอาเข้าเตาพูดผิด
ว้าวงานงอก พี่มาทำอะไร
husky ฉันอบอยู่แกทำอะไรของแกวะเนี่ย
มาก็ไม่เข้าใจว่ามาทำอะไรพี่หรอก
ปลาก็ต้องเอาไปผัดด้วยเอาเจริญเถอะงานนี้เจริญเจริญ
มันมีเตาอันเดียวมันจะทำทันได้ไง
ก็ทำทีละอันเนี่ย husky ได้แล้ว husky หนึ่งอันเสิร์ฟเลยเรียบร้อยอีกอันหนึ่ง husky แล้วเข้าเอาไปผัด
เอาปลาไปทอด มันลืมลืมเอาใส่เตา
เจริญ ว้าวออเดอร์ตั้งสามอย่าง husky จึ๊กกึกเรียบร้อยแล้วอันที่สองว้าวไม่ทันแล้ว husky
ไปทันเลยสักอันเลย เอา ตัวแย่ไปหนึ่งแล้วอ่ะพี่เหรอ
ว้าว husky เรามีโอกาสได้แค่ครั้งเดียว
เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ผ่านเหรอ
ใช่แล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวฉันเอาปลาไปทอดเอง
สับให้ขาดเลยจับจับจับนี่เลยแล้วก็ต้องเอามันมาสับด้วย
แซนด์วิชเสร็จแล้วนี่เมนูแรกไปแล้ว husky แล้วข้าวปลาทอดปลาทอด
ปลากับมันฝรั่งมาหั่นไว้ให้แล้วพี่เหรอ
มันฝรั่งต้องทำไงวะ husky
ทอดเหมือนกันไงพี่เราเรายังไม่ได้ทอดปลาเลย
โอ้โหเตาไม่พอ husky
ตอนนี้พี่ตังยี่สิบซื้ออะไรไม่ได้เลย
มา
นี่เลยปลาเสร็จแล้วพี่เหรอ
ฉันใช้เตาต่อ
ว้าวแล้วเบอร์เกอร์เลยไม่เริ่มทำเลยนี่นะพี่เหรอ
นี่ไงปลาทอดกับเฟรนช์ฟรายได้แล้วแล้วเข้าเบอร์เกอร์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 
เอาปลาไปทอดแล้วพี่ล็อกเอาขนมปังมาเร็วเข้า
ขนมปังใส่จาน
ว้าวพี่ล็อกหมาต้องล้างจานนะจานหมด
เสิร์ฟแล้วเรียบร้อย husky เหลือหนึ่ง
มาล้างจานอยู่พี่เหรอ
no husky game over ว่ะ
หมาไม่รู้หมาเป็นเด็กล้างจาน ก็พี่เราก็กด insane มันยากเกินไป
ฉันขอโทษ หลังจากโดนขับไล่ออกจากเรือโจรสลัดหมวกฟาง husky เนื่องจากทำอาหารไม่ทัน
นี่เลยเรามาทำอาหารกันบนฟากฟ้า
ว้าว husky เบจะบอกอะ
บอกว่า
มันต้องกระโดดข้ามแพลตฟอร์มด้วย husky ตกลงไปตุยเย่แน่นอนสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ husky เมนูแรก
นี่เลยหั่นมะเขือเทศ
ต้องเอาเส้นไปผัดก่อน
ลูกพี่ที่แน่ๆคราวนี้เรากดเป็น hard ก็พอเนาะ
ก็ใครอะบ้าจี้บ้ายอกด insane
ก็พี่หรอก
เขาเหรอฉันผัดเส้นเสร็จแล้ว husky อยู่ไหนวะ ไป
แล้วเราทำแบบไม่ใส่จานได้ยังไง
เออไม่เป็นไรจานใส่ทีหลังก็ได้
นี่เลยเอาจานไปช้อนสปาเกตตี้มาเสิร์ฟ
เมนูต่อไปอะไรสปาเกตตี้ meatball husky นี่ไงเดี๋ยวฉันเอา meatball ไปผัดก่อน
ว้าวพี่ล็อกเราขาด meatball ทั้งสองอัน
เสร็จแล้วกระทะหนึ่ง
ลูกพี่เอาไปใส่ซอสมะเขือเทศอันนั้นเร็วเข้ามาทำมะเขือเทศไว้แล้ว
อันไหนวะนี่เหรอ
อยู่ตรงหน้าพี่ล็อกมันจะฉกพี่ล็อกอยู่แล้ว
ขอใส่จานก่อนเด้
กระทะตีกันยุ่งเหยิงไปหมดแล้วพี่ล็อกมาตะลายไปหมด
แล้วเข้าออเดอร์ทำไม่ทันอีกแล้ว
มีดบอลซ้ำกันเต็มไปหมดพี่ล็อก
ผัดเส้นก่อนเส้นได้แล้วฉันต้องการมะเขือเทศที่สับแล้ว husky
นี่ก็อยู่ตรงหน้าพี่ล็อก
วางกระทะตรงนี้กันแล้วกันเสิร์ฟเย้รอดไป husky ว้าวเก็บทิปก่อนเก็บทิป
สปาเกตตี้มันไหม้แล้วนะพี่ล็อกไม่ดูมันเลย
husky อย่าบ่นมากดีวะ
เอาสปาเกตตี้ไปป่าหน้าพี่
ครับ
นี่ไงสปาเกตตี้ meatball ไม่ไหม้คุณลูกค้ามันก็จะแบบไหม้นิดหน่อยมันเป็นเทรนด์ใหม่เทรนด์ charcoal ลูกค้าต้องเข้าใจ
มันจะเคี้ยวกรึบกรับมีกลิ่นควันเล็กน้อย
wave ต่อไปมาเชื่อมั่นเขาเนี่ยต้องทำได้ดีขึ้นแน่นอน
อันแรกสปาเกตตี้ meatball เดี๋ยวฉันผัดเส้นเองฮัสกี้จะเสร็จแล้วหนึ่งจาน
เดี๋ยวหมาเอาไปรวมกับมะเขือเทศเอง เรียบร้อยแล้วหนึ่งจาน
สุดยอด
ลูกพี่เอาเส้นสปาเกตตี้มาใส่ให้หน่อย
ได้เลยรับทราบครับเชฟ
ลูกพี่ไปไหนมาเอามาถึงนี่แล้ว
<laughs> เราไม่บอกกันก่อนอ่ะสปาเกตตี้ meatball เรียบร้อย
เอาแล้วหมาเอากระทะมาทำไม
เอาไปตีหน้าตัวเองกับมั้งเสิร์ฟครับ
ลูกพี่อากาศดีใช้ได้นะถ้าล่วงลงไปเป็นไง
แกลองไหมล่ะเส้นได้แล้วฮัสกี้ยืมวางกระทะแป๊บ เย้ว้าวรอบนี้เราเสิร์ฟอาหารครบและที่เหลือเป็นโบนัสฮัสกี้ไม่ต้องรีบ
ลูกพี่มีดบอลพี่แล้วมันไหม้แล้วไม่เป็นไรหรอกลูกค้า
ลูกค้าเขาชอบฮัสกี้เมื่อกี้เขาบอกฉันมาขอไม่ไหม้เอ๊ะหรือมันหมายความว่าเอาแบบไม่ไหม้หรือว่าไม่ไหม้วะ
มันมันสับสนเล็กน้อย
ฮัสกี้แกทำอะไรอ่ะ
มาจะวางมันเข้าไปมันวางไม่ได้
เอ้ยไม่เป็นไรหมดรอบแล้วฮัสกี้อืมอัปเกรดก่อนอัปเกรด
ลูกพี่มะเขือเทศว่องไวมากสับเสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวฉันผัดเส้นให้สองจานเลยฮัสกี้อืมไปเลยอีกจานหนึ่ง
สปาเกตตี้อีกจานมาเสิร์ฟแล้วครับ
ต่อไปเป็นสปาเกตตอนมิสบี้สปาเกตตี้มิสบอลอือหือทำไมออเดอร์มันเยอะเหลือเกินฮัสกี้ฉันว่าเราจ้างพนักงานเพิ่มดีกว่า
เฮ้ยประหยัดคนร่ำรวยพี่เหรอ
<laughs> มันจะทำไม่ทันเอานะ
เฮ้ยเชื่อมั่นฮัสกี้เป็นหมาแห่งความไว
เฮ้ยเส้นครบแล้วมิดบอลกันแกไหม
นี่เลยมันต้องอย่างนี้
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
สปาเกตตี้ meatball ไม่ไหม้มาเสิร์ฟแล้วเหรอ
เจ๊เรียบร้อยฮัสกี้ว้าวทันหวุดหวิดว้าว
พี่ไปไหน
เกือบตุยเย่
เหลืออีก wave สุดท้าย
มาคราวนี้ฉันรู้ทันแล้วฉันเอาเส้นไปผัดรอก่อนเลย
มาสับมะเขือเทศโอ้โน คราวนี้เข้า meatball ก็ไม่เอามะเขือเทศแล้ว
สปาเกตตี้ meatball เสร็จแล้วฮัสกี้เอาไปเสิร์ฟเลย
สปาเกตตี้มะเขือเทศเป็นอันต่อไปพี่ลองมาสับมะเขือรอไว้แล้ว
เส้นผัดเสร็จแล้วหนึ่งจานฮัสกี้มาแล้วเข้า
ลูกพี่เอามาเสิร์ฟทางนี้
ทางไหนวะ
เดี๋ยวหมาจัดการเองพี่ลองทำ meatball กับสปาเกตตี้อีกเส้น ลูกพี่เราจะเดินสับไปหนังแขกกันงี้ไม่ได้
ได้ดิฮัสกี้
มีครบทุกอย่างแล้วขาดแค่ meatball
อีกนิดเดียวฮัสกี้
เราจะต้องสามารถพิชิตภารกิจครัวไฟลุกนี้ให้ได้
หออีละใช้มาเซเอ้ยไม่ใช่ประเทศคนละประเทศกันอีกออเดอร์เดียวฮัสกี้
สปาเกตตี้ มะเขือเทศ
ออเดอร์สุดท้ายฮัสกี้ครบแล้วเย้
ว้าวเก็บทิปแป๊บ
เก็บติ๊บแป๊บไม่ทำแล้วพอแล้ว
นั่นแหละฮะทุกคนเกมทำอาหารครัวไฟลุกของฮัสกี้แล้วก็ลูกพี่พี่หรอถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยนะลิงก์แบบนี้อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
นี่ฮัสกี้ดูหมวกฉันเด็
หมวกของหมาน่ารักกว่าไข่ดาวน้อยกอยใจ
เฮ้ย